ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับชุดนักบอลฟรีๆสำหรับน้องๆคนไหนนะครับน้องที่แบบว่ายังไม่มีชุดนักบอลนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนรับแบบฟรีๆนะครับแล้วที่สำคัญก็คือสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟด้วยนะครับเนาะแล้วพี่บอกเลยนะครับว่ายังจะมีทางด้านของสกรีนปืนถาวรด้วยนะครับเนาะถึง2สกรีนปืนนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้สกรีนปืนถาวรนะครับเนาะอยากได้ชุดนักบอลแบบถาวรนะครับแล้วที่สำคัญก็คือรับได้กันทุกคนเลยนะครับถ้าอยากได้ก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าพี่จะสอนรับแบบละเอียดเลยนะครับเนาะว่ารับได้จากจุดไหนรับได้จากไหนบ้างนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับว่าจะไม่เสียเพชรสักแดงเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะชุดนักบอลตัวนี้สามารถรับได้ฟรีๆนะครับแล้วก็ถ้าคนไหนอยากได้เพชรนะครับก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรนะครับเข้ามาแล้วก็คือ1เลยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรกาลิน่ามูลค่า 150 บาทนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าแจกกันให้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้ก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองด้วยแล้วกันนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันต่อเลยดีกว่านะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่จะมาสอนรับชุดนักบอลแบบฟรีๆนะครับที่ทุกคนอยากได้แน่นอนนะครับเนาะแต่สามารถรับได้นะครับวงน้องก็คือไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็เซิร์ฟที่สามารถรับได้นะครับก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟบราซิลนะครับเนาะที่แบบว่าแจกชุดนักบอลให้แบบฟรีๆนะครับเนาะสามารถรับได้ทุกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะยังไม่ได้เล่นเซิร์ฟบราซิลก็สมัครได้แล้วนะครับหรือว่าย้ายเซิร์ฟนะครับเนาะก็สามารถไปรับได้นะครับเนาะส่วนใครนะครับที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟบราซิลอยู่แล้วนะครับเนาะก็ดีใจด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าเซิร์ฟบราซิลวันนี้นะครับแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเลยนะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็ไม่ได้รับยากเลยนะครับแค่ล็อกอินเข้ามาก็สามารถรับได้เลยนะครับวงน้องใน2ชุดนักบอลตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเบอร์10นะครับเนาะแล้วก็เป็นสีฟ้าประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็กางเกงสีขาวนะครับวงน้องก็เรียกได้ว่าได้ครบเซตมาเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแจกครบเซตแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นสัญลักษณ์ธงประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟบราซิลนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่ได้รับนะครับใครที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟบราซิลนะครับก็สามารถไปรับได้นะครับเนาะส่วนคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ได้เล่นเซิร์ฟบราซิลนะครับเนาะถามมาว่ากิจกรรมตัวนี้จะเข้าไทยหรือเปล่านะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับเนาะแต่จะไม่เป็นสีฟ้านะครับวงน้องชุดที่จะมาแจกนะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเซิร์ฟไทยก็มีแจกเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องของฟรีที่เราสามารถรับได้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของสกรีนปืน AK ถาวรนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของสกรีนเป็ดน้อยนะครับเนาะที่แบบว่าเคยมาแจกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนาะแล้วก็ มีทางด้านของ skin ice wall นะครับเนาะที่แบบว่าเคยมาแจกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของหน้าตานะครับเนาะเราก็ skin นกนะครับเนาะที่แบบว่าอยู่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็เคยมาแจกแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องส่วนมากนะครับเนาะจะเป็นของเก่านะครับที่แบบว่าจะกลับมาแจกอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าพลาดจากกิจกรรมเก่าไปนะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะกลับมาแจกอีกครั้งหนึ่งครับส่วนใครที่แบบว่าพลาดจากกิจกรรมเก่าไปบ้างนะครับเนาะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับว่าพลาดอะไรบ้างนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าส่วนมากนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของอันเก่านะครับเนาะที่จะกลับมาแจกนะครับวงน้องแล้วก็ส่วนอันใหม่นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของทรงผมนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็สำหรับซุนนักบอลนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะที่สำคัญก็คือสายฟรีก็รับได้สายเติมก็รับได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของซุนนักบอลนะครับที่แบบว่าเรา login เข้ามาแล้วก็รับเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรม login ด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดสีฟ้าประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า ตอนอยู่ในรูปนะครับเนาะก็คือแจกไม่ตรงปกเลยนะครับเนาะอยู่ในรูปเป็นสีขาวนะครับวงน้องแต่มาแจกจริงๆนะครับเนาะเป็นสีฟ้านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟบราซิลนะครับเนาะทำรูปไม่ตรงปกนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะก็คืออยู่ในรูปเป็นสีขาวนะครับเนาะส่วนรับตัวจริงเป็นสีฟ้านะครับวงน้องก็ส่วนกางเกงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเท่เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็สามารถรับได้ยกเซิร์ฟเหมือนกันนะครับเนาะเพียงแค่เรา login เข้ามาก็สามารถรับได้เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าสามารถรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสายฟรีนะครับเนาะดีใจกันแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าสามารถรับซุดนักบอลได้แบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าซุดตัวนี้นะครับเนาะก็คือสามารถใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับใครที่แบบว่าชอบแนวนี้บ้างนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็รอได้เลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็กำลังจะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็แจกซุดนักบอลเหมือนกันนะครับใครที่แบบว่ายังไม่มีนะครับเนาะแล้วอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะได้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องก็คือในส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืน AK ถาวรนะครับเนาะเพียงแค่เราลงไปเล่นให้ครบ 90 นาทีนะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะเป็นตากิจกรรมนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรเพชรนะครับเนาะ2ใบนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกล่องศพนะครับเนาะที่แบบว่าเท่มากๆเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือเป็นอาหารแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกล่องศพนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของการ์ดตัวใหม่นะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคูณ100ไปเลยนะครับเนาะสำหรับการ์ดตัวนี้นะครับวงน้อง แล้วพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าตอนนี้นะครับเนาะเซิร์ฟ beta นะครับได้อัปเดตกิจกรรมมาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะ skill ตัวละครตัวนี้นะครับเนาะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะหรือว่า skill ตัวนี้นะครับเนาะจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่า buff ให้เก่งขึ้นเองครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแต่ยังไม่ peak นะครับน้องๆก็คือสิ่งที่ peak นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของลูกซองนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าลูกซอง 5 นัดนะครับเนาะหรือว่าลูกซองตัวเก่านะครับเนาะที่แบบว่าเก่าที่สุดเลยนะครับเนาะที่เคยมีมานะครับน้องๆตอนนี้นะครับเนาะจะสามารถอัพเลเวล3ได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ดูด้านบนได้เลยนะครับเนาะว่าจะสามารถอัพเลเวล3ได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ได้ช่วย damage นะครับเนาะแต่ช่วยทำให้ยิงไกลขึ้นนะครับเนาะก็ยิงเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเนาะส่วน damage เท่าเดิมนะครับน้องๆแต่เพิ่มเข้ามาก็คือยิงเร็วแล้วก็ยิงไกลขึ้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับลูกซองอัปเกรด3นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าบวกกับ skin นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเป็น skin ปืนที่โกงมากๆนะครับเนาะถ้าคนไหนมี skin damage นะครับเนาะก็คือจะโกงมากๆเพราะว่าถ้าเราอัพเต็มเลเวล3นะครับเนาะจะยิงนิ่งขึ้นไกลขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะก็คือจะยิงแรงขึ้นนิดนึงนะครับน้องๆอาจจะไม่ได้ช่วยมากนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวใหม่นะครับส่วน skin ปืนที่จะ buff ให้เก่งขึ้นนะครับน้องๆก็มีลูกซองนะครับเนาะ MP40 นะครับแล้วก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะว่า skin ปืนตัวไหนนะครับเนาะโดน buff ให้เก่งขึ้นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนนะครับแล้วก็สิ่งที่อัปเดตมาใหม่นะครับก็จะเป็นทางด้านของ AirDrop ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีกุญแจด้วยนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะเป็นลูกกุญแจประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเราต้องได้ยืนนะครับเนาะก็คือยืนอยู่ในวงประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคล้ายๆวงซุปเลยนะครับเนาะสำหรับ AirDrop ตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ AirDrop พิเศษนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้ถอดรหัสนะครับเนาะหรือว่าปลดกุญแจประมาณนี้นะครับเนาะหรือว่าคล้ายๆแบบซุปชีวิตเลยนะครับวงน้องก็คือแบบว่าเราจะได้ยืนตรงนี้นะครับเนาะจะเป็นขอบเขตนะครับแล้วเราก็จะได้ของประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าภารกิจตัวนี้นะครับเนาะก็เสี่ยงไม่เบาเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของท่าทางเปิดตัวตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นแอนิเมชันตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับใครที่แบบว่าได้เล่นเซิร์ฟ beta นะครับเนาะก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวใหม่นะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่าโหดจัดๆเลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของฟรีหรือว่าของใหม่ๆทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับวงน้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือชอบคลิปแนวนี้หรือเปล่านะครับเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะแต่ถ้า อยากสนับสนุนพี่นะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพี่ได้แบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะใครที่แบบว่าเป็น FC คนใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะเดี๋ยวพี่กลับมาแจกเป็นให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับว่าในเร็วๆนี้นะครับจะมีการแจกเพชรให้ฟรีๆนะครับเนาะก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเนาะแต่สำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย